นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
เรามารับซื้อถึงหน้าบ้านผ่านแล้ว รับซื้อของเก่านะครับ ของเก่ามีขยะทิ้งนะครับ รับซื้อนะครับนะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับ หน่วยรถบริการเคลื่อนที่ รับซื้อมือถือจอแตก จอเสีย ติดล็อกรายเดือน ติดไอคาว รับซื้อทุกสภาพ ให้ราคาดี นอกจากนี้ยังรับซื้อเศษทอง ทองคำต่างประเทศที่ร้านทองไม่รับซื้อ
นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
รับซื้อเครื่องเงิน เข็มขัดเงิน ขันเงิน ของเก่าของโบราณ กล้องดิจิตอลทุกรุ่น ให้ราคาดี ให้ราคาสูง มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ รับซื้อมือถือจอแตก จอเสีย ติดล็อกรายเดือน ติดไอคาว ใช้งานไม่ได้ เก็บไว้ไม่มีค่า เก็บไว้ไม่ได้ใช้งาน รับซื้อทุกสภาพ ให้ราคาดี ให้ราคาสูง นอกจากนี้ยังรับซื้อเศษทอง ทองคำต่างประเทศ ที่ร้านทองไม่รับซื้อ
นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ซื้อเครื่องเงินเข็มขัดเงิน ขันเงิน ของเก่า ของโบราณ กล้องดิจิตอลทุกรุ่น ให้ราคาดี ให้ราคาสูง มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจาก เดอะทิด.com ท่านจะได้สปอร์ตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ